โอ้โหแคทลียาสวยมากๆฮะ ดอกสีม่วงๆก็ผูกเกาะแบบธรรมชาตินะ สวยจับใจจริงๆฮะเนี่ยดอกใหญ่จริงๆฮะ นี่แหละแคทลียาปลูกไว้แบบธรรมชาติธรรมชาติฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ กล้วยไม้สตอรี่น้าเล็กพาเลาะชมกล้วยไม้สวยๆนะที่ ผูกเกาะไว้กับ ต้นไม้นะก็คือเลี้ยงแบบธรรมชาตินั่นเอง นะสำหรับสายพันธุ์นี้ก็เป็น แคทลียาไมไกมายุมิโอ้โหดอกเขาสวยฮะสวยงาม นี่ ออกสีม่วงนะ ผูกเกาะรอบต้น หมากนะต้นปาล์มหมากนะ ดอกที่แก่แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะ ออก สีขาวซีดไปเนี่ย ก็ถือว่าเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายฮะผูกเกาะกับต้นไม้ก็นะสวยงามนี่แหละ อีกต้นหนึ่งก็อยู่ ตรงนั้นนะ สวยงามฮะดอก อยู่ท่ามกลางธรรมชาติฮะมีทั้งเฟิร์นมีทั้ง เขาฤาษีนะ เดี๋ยวพาไปดูดอกสวยๆอีกชนิดหนึ่ง นี่ก็เป็นดอกแคทลียา ดอกใหญ่ฮะ สายพันธุ์ดอกใหญ่ ก็ไม่รู้จักชื่อครับเพราะว่าชื่อมันจะหลากหลายมากๆเลย นี่ สวยงามฮะ ก็ผูกเกาะกับนี่แหละต้นปาล์มหมากเหมือนกัน ส่วนต้นที่อยู่ข้างล่างสวยๆนี่ไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่แคทลียานะก็เป็น ชอมโบเกียนะก็เป็น หรืออีกเรียกอีกอย่างว่าสากกระเบือ ช่อดอกเขาจะยาวเป็น เม็ดเลยฮะนะหรือว่าเกือบเม็ดฮะ ดอกก็สีม่วงสวยเหมือนกันฮะ ก็พาเลาะชมดอกไม้สวยๆกันนะ ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ